ช่วง Smart Tips by Smart Tech สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสง Smart Tech
อืม
อ่า
อึ๊บ เย่ ในที่สุดก็ถึงแล้ว
อืม
เดี๋ยวขอเอาจมูกออกไปสูดอากาศหน่อยนะ
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อกดกระจกลงไงฮะ
นี่เธอเพิ่งติดฟิล์มมาไม่ใช่เหรอ เธออ่านข้างๆหรือเปล่าเขาเขียนว่าห้ามทำการเปิดกระจกหลังจากที่ติดฟิล์มมาแล้วเจ็ดวัน
ทำไมอ่ะทำไมต้องบังคับกันด้วยอ่ะก็แค่อยากเปิดกระจกลงอ่ะ
นี่แพนด้าเอ๋ย ก็ในระยะเจ็ดวันเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่ฟิล์มทำการเซตตัว ซึ่งถ้าเธอเปิดตอนนี้นะ อาจจะทำให้ฟิล์มเจ๊งนะ แล้วก็เลื่อนก็ได้นะ
จริงเหรอ
เอ่อเมื่อเราตรวจรับฟิล์มที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีข้อแม้หรือเงื่อนไขในการที่เราจะต้องระมัดระวัง ในการที่จะต้องไม่ให้ฟิล์มนั้นหลุดล่อนไปก่อนเวลาควร ครับทางช่างเนี่ยหรือร้านค้าทั่วไปเขาจะติดสติ๊กเกอร์นะครับไว้ที่ปุ่มที่กดกระจกขึ้นลง ไม่ให้กดขึ้นลงในช่วงเวลาประมาณเจ็ดวันโดยประมาณเหตุผลก็เพราะอย่างนี้ครับว่าเวลาเขาติดตั้งเนี่ยเขาจะมีการใช้สารเคมีหรือน้ำยาที่จะต้อง ประกอบในการรีดฟิล์มนะครับเพราะน้ำยาพวกนี้มันเป็นน้ำนะครับมีส่วนประกอบของน้ำอยู่เนี่ย มันจะต้องใช้เวลาในการทำให้แห้งหรือเซ็ตตัวนะครับโดยประมาณเนี่ยคือเจ็ดวันแต่ถ้าเราโดนแดดจัดๆรถที่ไปติดนะครับหรืออาคารก็ตามเนี่ย สองสามวันนี้จริงๆก็แห้งแล้วแต่มันจะมีข้อเท็จจริงอีกอันหนึ่งก็คือว่า ฟิล์มที่ติดตั้งรถยนต์หรืออาคาร นะครับมันจะเรียกว่าสนิทจริงๆเลยหรือเขาเรียกว่า curing time เนี่ยนะครับโดยประมาณเนี่ยสามสิบวันนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นในสามสิบวันเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเช่นหลุดล่อนนะครับอันนี้อยู่ในวิสัยที่ที่เราจะต้องคอยระมัดระวังหรือไปติดต่อกับผู้ติดตั้งได้ครับ แต่เจ็ดวันในความหมายคือเรื่องของกระจกรถขึ้นลง กล่าวโดยสรุปนะครับในแง่ของผู้บริโภคนั้นจะต้องระมัดระวังนะครับไม่ให้การ หลุดลอกของฟิล์มนะครับภายในเจ็ดวันนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะครับห้ามไปดึงล่อนหรือว่าไปหมุนหมุนกระจกขึ้นลงส่วนสามสิบวันหรือ curing time ในภาษาทางการเนี่ยก็คือเป็นเวลาที่ฟิล์มจะเซ็ตตัวได้สมบูรณ์ที่สุดครับ